เมียหลวงแฉ ดาราหน้าเก๋ สานต่อผัวเก่าถึงสองคน แต่ละโพสต์แซ่บมาก ต่อมเผือกกระตุกขึ้นมาทันทีทีเดียวหลังจากที่เพจดังเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้ทิ้งปริศนาไว้ก่อนหน้านี้ถึงเรื่องดาราหน้าเก๋กับเมียหลวง ความสัมพันธ์ของดาราหน้าเก๋และเมียหลวง ทำไมมันซับซ้อนจังวะ ผัวคนแรกของเมียหลวงดาราหน้าเก๋ก็เคยคบ พอเมียหลวงมีผัวคนที่สองแล้วเลิก ดาราหน้าเก๋ก็สานต่ออีก ต้องเกิดมาจากสังคมแบบไหน ถึงไม่แคร์ใดๆ แล้วกินต่อคนอื่นแบบนี้น่ะ เจ๊มอยร้อยแปดก็เขียนว่ากู บางคนอาจจะรู้สึกชนะ ว่ากูดีกว่าสวยกว่าเลิศกว่าเลยคว้าคนของเพื่อนมาได้ นั่นคือความมั่นแบบผิดๆ บางทีเราแค่ใหม่กว่าและกว่าแต่ไม่ได้ดีเด่กว่าใคร ด้วยรัก แฮชแท็กอีพิมเมียทนายประมาณ กิ๊กทนายเจมชู้ทนายเดชา ล่าสุดเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้อีกครั้งว่า โดยเขียนข้อความว่า เมียหลวงโพสต์แซบแฉดาราหน้าเก๋กับผัวแล้วจ้า โอ้โห ใช้คำว่าแพทย์สยากันไปเลย แฮชแท็กอีพิมเมียทนายประมาณ ซึ่งเจ๊มอยร้อยแปดแกก็จะแฮชแท็กของแกแบบนี้ตลอดเลยนะคะ และนอกจากนั้นเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ก็ยังได้แคปข้อความบางช่วงบางตอนที่เมียหลวงได้โพสต์ บอกไว้ว่า พ่อแม่ยังตายหาจากไป เพราะมีลูกเอี้ยอย่างมึง ไม่แปลกขอโทษถ้าจะหยาบ เพราะคือเรื่องจริง ส่วนไอ้ผู้ชายชั่วที่ไม่รู้สีรู้แดดอะไรก็รอวันชิหายได้เลย ไม่ใช่จากกูจากความวิบัติของมึง จากนั้นเจ๊มอยร้อยแปดก็ยังทิ้งทวนแคปข้อความรัวๆต่อของเมียหลวงอีกว่า เมื่อเมียหลวงอยากแฉดาราหน้าเก๋น้องรักกับผัวเก่าสุดรักกินต่อของเพื่อนไม่พอ แต่ฉันเลิกกันเพราะนางแพทย์สยาเมียหลวงกล่าว ความรักกลายเป็นความช้ำสุดท้ายเป็นความแค้น กูกลัวแล้ว แฮชแท็กอีพิมเมียทนายเดชานะคะ ก็ตามภาษาของเจ๊มอยแกจะแฮชแท็ก เมียทนายนู้นทนายนี้อะไรอย่างเนี้ยนะคะ เจ๊มอยร้อยแปด นะคะก็ได้โพสต์ว่า เมียหลวงเสียใจหนักเลิกผัวเพราะคนสนิทระดับดาราหน้าเก๋มาพัวพันจนต้องร้องอุทานแฟนใหม่หน้าตาคุ้นๆแฮชแท็กอีพิมเมียทนายแก้ว เจ๊มอยร้อยแปดก็ได้โพสต์ว่าคนเราหมดรักกันแล้วแล้วเลิกไปมีคนอื่นไม่เป็นไรรับได้ แต่เมียหลวงนั้นจับได้ว่าผัวเลิกไปคบกับดาราหน้าเก๋และเริ่มเอ๊ะอ๋อไทม์ไลน์ทับซ้อนเหมือนคบซ้อนไหมนะ ที่ทำเมียหลวงเสียใจหนักไม่ใช่รักโดนแบ่งปัน แต่ดาราหน้าเก๋นั้นคือน้องสาวคนสนิทในกลุ่มที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน เที่ยวด้วยกันนอนด้วยกันแต่สุดท้ายเขาได้ผัวเราเฉย แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆไหมละแม่ ตอนนี้ดาราหน้าเก๋โดนเพื่อนทั้งกลุ่มแบนหมด เพราะมีพฤติกรรมแบบนี้มาหลายหน หนูเปล่านะเขามาเอง และตอนนี้พยายามเปิดตัวฉ่ำ เมียหลวงเสียใจนะ เพราะสงสารลูกด้วยเลิกกันเพราะหมดรักไม่ว่า แต่แฟนใหม่ผัวดันเป็นดาราน้องสาวคนสนิทที่ตัวเองพามาแนะนำให้รู้จักกับผัวนี่สิ ชอกช้ำจัง ถ้าดาราหน้าเก๋รู้ตัวแล้วไม่ต้องฟ้องกูนะ ไปเคลียร์กับฝั่งหลวงเอาเอง ฮ่าฮ่า นี่แค่เล่านิทาน แฮชแท็ก อีพิมเมียทนายประมาณ และก็ยังมีเมียหลวงนะคะ ก็ยังได้โพสต์ในไลน์นะคะ ในไลน์ ที่ได้เคยคุยกันนะคะ ที่ว่าวันที่เคยคิดว่าเป็นน้องสุดท้ายมันหวังเอาผัวมาตั้งนาน คนติดยาอยากได้ผัวกูประเภทนี้ห้าห้าเอาไปค่ะ ไม่รอดฟ้องมาฟ้องกลับกูพร้อม ทำไรกูพร้อมรับหาเงินฟ้องมา ไม่มีบอกผัวซาง แต่แต่กูมีจุดจบให้ เริ่มมาเริ่มกลับไม่โกง หลังจากนั้นเมียหลวงก็ยังได้พูดอีกว่าฉันไม่ได้เลิกกันมาก่อนค่ะ ฉันเลิกหลังจากรู้ว่าหญิงแพทย์สยามมาเอากับสามี เพราะความสกปรกนี้ฉันเกินรับไหว ผ่านอะไรมาร้อยแปดเจ็ดย่านน้ำไม่ไหวนะ หรือต่อให้จะหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ผิด อืม ต่อให้นะ ต่อให้เลิกกัน เอาต่อทันทีได้เหรอคะ จะเวไหนก็คือเฮี้ยค่ะ และความพีคคือจะตามเอาผัวเก่าฉันทุกคนไม่ได้นะ คนต่อไปฉันต้องระวังเธอนางแพทย์สยา หลังจากนั้นก็มีโพสต์และยาวอีกว่ารู้จักกันหมด คงเป็นเพราะข่าวข่าวของหญิงแพทย์สยานี้จึงไม่แปลกใจที่ใครๆจะต่อปากต่อคำ ตกใจในความต่ำตมที่เอาได้แม้กระทั่งคนของพี่ เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกๆของเรา รู้ว่าตลอดว่าเรายังไม่เลิกกัน แต่เมื่อพอเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยวไปพูดกับคนอื่นให้ตัวเองไม่ผิดกับเรื่องนี้ ว่าเขาหย่ากันแล้วบ้างนะ เขาเลิกกันแล้วบ้างนะ ใช่ค่ะ หย่ากันแล้ว หย่ามาสามปีแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาโดยตลอด โลกรู้แต่คือมึงไม่รู้ อยู่คนเดียวงั้นเหรอ ติดตาม ไอ จี มาตลอดวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ฉันยังสั่งทำเค้กเป่า เค้กให้สามีเก่าฉลองกันที่ร้าน เพื่อนครอบครัวพี่น้องทุกคนมาร่วมยินดี ภาพถ่ายทุกอย่างมีหมด ลงสตอรี่คือไม่เห็น ไทม์ไลน์ที่ฉันยังคุยกับสามีเก่า แบบผัวเมียก็มี ก่อนที่จะมีปัญหาทะเลาะกัน ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรก ผู้ชายจะไปตอแหลยังไงก็คือเลว แต่หญิงแพทย์สยารู้ชีวิตเรามาตลอด ยังกล้ามาเอากับเขา ยังกล้าปากดีไม่มีสำนึกกับการกระทำชั่วๆที่เกิดขึ้น ฉันไม่ได้เลิกกันมาก่อนค่ะ ฉันเลิกหลังจากรู้ว่าหญิงแพทย์สยามมาเอากับสามี เพราะความสกปรกนี้ฉันเกินรับไหวผ่านอะไรมาร้อยแปด เจ็ดย่านน้ำไม่ไหวนะ หรือจะให้หาเหตุผลให้ตัวเองไม่ผิด ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ